สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ช่องชีวิตติดCamp นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว Air JPX 9000 BTU นะครับ ซึ่งตัวนี้ผม ได้มาประมาณ1เดือนแล้ว แล้วก็ ใช้ออกทริปเนี่ย2ทริปแล้ว ก็จะมา บอกรีวิวข้อดีข้อเสียนะครับ ผมใช้กับเต็นท์ทั้งหมดอ่ะ2หลังก็คือจะเป็น Coleman Tulu ที่เป็นผ้า PU แล้วก็เป็น Kodiak Canvas นะครับ ก็จะ มารีวิวข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวนี้หลังจากที่ใช้งานมา2ทริปแล้วก็2เต็นท์นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นขนาด 9,000 BTU นะครับ ตัวเนี้ยตอนซื้อมาเนี่ย ก็จะไม่มีชุด เขาเรียกว่าชุด2ท่อนะครับ จะเป็นการที่ ดูดอากาศ ภายในเต็นท์ เข้าตัวคอยเย็นนะครับ ที่เป็นเซ็นเซอร์ของแอร์เนี่ย กับชุดดูดอากาศที่ระบายคอยร้อนนะครับ ชุดนี้คือ ซื้อเพิ่มนะครับ ต่างหากอยู่ประมาณ 2,400 บาท ตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ 13,900 หรือ 3,500 นะครับ ประมาณนี้ผมจำไม่ได้ละ ไม่แน่ใจ ก็จะเป็นตัวเครื่องเปล่าๆแล้วก็จะมีท่อ หดเนี่ยท่อเฟกเนี่ยมาให้1อัน คราวนี้ การทำงานนะครับตัวนี้ ก็จะเหมือน แอร์ ทั่วๆไป ก็จะมีปุ่มตัว power ปุ่มอุณหภูมิ ปุ่มสวิง ตัวนี้คือตัวบอกอุณหภูมินะครับ แล้วก็จะเป็นตัวปรับพัดลมความแรงพัดลมตั้งเวลาเปิดปิดได้ ก็จะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเท่าไหร่ ส่วนในการ ต่อท่อนะครับ ตัวเนี้ย ช่องนี้จะเป็น ช่องปล่อยแอร์ปล่อยความเย็นนะครับ ส่วนด้านหลังตัวนี้ จะเป็นท่อ ปล่อยลมร้อนนะครับ ตัวนี้ ผมใช้กับเต็นท์แคนวาสนะครับ ที่เป็นผ้าคอตตอนก็คือจะใช้เป็นชุด2ท่อ โดยที่ว่าข้างบนเนี้ยที่เป็น ดูดลมเย็นเนี่ยเข้าไปทำอุณหภูมิข้างในเนี่ย เราจะไม่ใส่นะครับ ก็คือถอดออกไปเลยตัวเนี้ย ตอนแรกอ่ะมันจะเป็นแผ่นที่ปิดไว้นะครับ เราก็ดันออกมาเพื่อเพิ่มการดูดเข้าไป ตัวนี้มันจะดูด อุณหภูมิดูด ในเต็นท์เราเนี่ยหนึ่งไม่ให้เต็นท์มันพอง แล้วก็ทำให้แอร์เนี่ยมีการตัดการทำงาน ก็คือไม่ทำงานหนักเกินไป การทำงานหนักเกินไปเนี่ย จะทำให้เกิดหยดน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่ง ว่าการทำงานหนักของแอร์เนี่ย หมายถึงการที่แบบมันไม่ตัดเลย ส่งแต่ความเย็นอย่างเดียว เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แต่ตัวนี้จะให้ดูก่อนว่าการต่อชุด ระบบ2ท่อเนี่ยภายในเต็นท์ ที่เป็นผ้า cotton เป็น canvas เนี่ย ต่อยังไงบ้าง ตัวด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ ไปดูดเอาอากาศข้างนอกเนี่ย เป็นอากาศข้างนอกนะครับ ดูดเข้ามา ผ่านท่อนี้ แล้วเข้าไปที่คอยล์ร้อนด้านล่าง แล้วก็จะมาออกตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นท่อลมร้อนนะครับ ผมก็จะต่อออก ไปข้างนอกเต็นท์ ส่วนตัวชุดนี้ เป็น เคสนะครับ ก็ทำจากอะคริลิก คือมันจะพอดีกับตัวท่อลมเลย ทำมาจากเต็นท์ไป ป้องกันพวกแมลงเข้านะครับ ก็เลยอาจจะใส่เป็น อุปกรณ์เสริมนิดหน่อย หลักๆของแอร์ตัวนี้ก็ จะไม่มีอะไร ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ ในการที่จะติดตั้งในเต็นท์ ค่อนข้างจะง่ายเลยก็คือเราไม่ต้องมานั่งสลับหน้ากากอะไรพวกนี้นะครับ ต่อลมร้อนออกแล้วก็ต่อชุด สองท่อเข้าไป หรือถามว่าไม่ต่อได้ไหม ก็ใช้งานได้ปกติครับ แต่ เรื่องความเย็นความฉ่ำเนี่ย มันอาจจะสู้แบบชุดนี้ไม่ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยมันแยกกันเนี่ยนะครับ คอยอ่ะ มันจะมีคอยเย็นข้างบนแล้วก็คอยร้อนข้างล่าง ซึ่งถ้าเราไม่ใส่ฝาครอบตัวเนี้ย มันก็จะดูดอากาศภายในเต็นท์หมด ทำให้อากาศในเต็นท์น่ะ มันอาจจะไม่เย็น คงที่ แต่ถ้าเราเปิดตัวเดียวเนี่ยก็คือตัวคอยเย็น เขาจะดูดอากาศภายในเต็นท์นะครับ ผ่านเซ็นเซอร์ข้างในแล้วก็ปล่อยออกมาข้างหน้า ก็อยู่ในเต็นท์วนอยู่แค่นี้ ทำให้คือตอนเนี้ย ผมเปิดอยู่25ก็คือเย็นเย็นมากนะครับ เดี๋ยวผม จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือเคสนะครับ ตัวเนี้ย จะเป็นเคสใส่แอร์นะครับ ของ Wildlife Canvas นะครับ ตัวนี้ นี่ ก็ค่อนข้างที่จะ สะดวกกับการในการยกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีเคสเนี่ย มันจะยกตรงนี้นะแถวๆนี้นี่ มันจะมีตัวยกแอร์อยู่แถวๆนี้ ซึ่งยกลำบากนะครับ กับน้ำหนักแอร์เนี่ย24 กิโล ก็ค่อนข้างที่จะหนักยกขึ้นรถ อะไรด้วย ส่วนถ้าเป็นเคสตัวนี้ เขาจะมีตัวยกตัวนี้เลย ก็ถามว่าเป็น item ที่ควรมีไหมผมแนะนำว่าก็ควรมีนะ เพราะว่ามันช่วยให้เราอะ เคลื่อนย้ายแอร์ได้สะดวกยกง่าย ตัวนี้ก็จะเป็น soft case นะ เป็นบุนุ่ม ค่อนข้างดี แล้วก็กันพวกเคสเป็นรอยเป็นอะไรก็อยู่ประมาณ1,900ประมาณนี้นะครับ1,900เผื่อใครสนใจก็ไปหาดูได้ใน แอปส้มอะไรพวกนี้นะมีขายอยู่ คราวนี้ผมจะเล่าถึงว่า ทำไมแอร์เนี่ย เวลามันไม่ตัดการทำงานเนี่ย มันจะเป็นยังไง คือทริปที่แล้วเนี่ย ผมอ่ะ ก็ใช้แอร์ตัวนี้แหละ แต่กาง Coleman ที่เป็นผ้า PU นะครับ แต่ไม่ได้เอาแอร์เข้าไปในเต็นท์เอาแอร์ไว้ข้างนอก ซึ่ง ตัว Coleman two room ที่ผมใช้เนี่ย มันจะจริงๆแล้วอ่ะตามหลักแล้วอ่ะมันจะต้องต่อชุด สองท่อเนี่ย เข้าไปข้างในเต็นท์ก็คือเราต้องเอาท่อเนี่ย สองท่อเนี่ยยัดเข้าไปข้างในเต็นท์ก็คือท่อดูดลมเย็นในเต็นท์เนี่ยที่ผ่านคอยล์เย็นเนี่ย เอาเข้ามาทำความเย็นกับตัวแอร์อีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นท่อลมเย็นเนี่ยที่ปล่อยแอร์เย็นนะครับเข้าไปในเต็นท์อ่ะอีกท่อหนึ่ง ก็คือ ทำให้ผมอ่ะ ต่อชุดสองท่อเนี่ยเข้าไปในเต็นท์นะถามว่าหลักจริงๆแล้วอ่ะมันต้องทำอย่างนั้นแต่พอดีว่า เมื่อเวลาผมเอาท่อเนี่ยสองท่อเนี่ยเข้าไปข้างในเนี่ย มันมีระยะห่างระหว่าง ซิปประตูอะครับ เยอะเกินไป จริงๆ Coleman อ่ะมันจะมีประตูเข้าออกสองทางแต่ด้วยที่นอนที่เรามีอยู่เนี่ยเราต้องดันไปติดประตูด้านหลังทำให้ เราไม่สามารถจะเปิดซิปหรือว่าเอาท่อแอร์เข้าไปได้เนื่องจากว่าท่อแอร์เนี่ยมันมีขนาดจำกัดนะประมาณเมตร 30เมตร20ประมาณเนี้ย ทำให้เราต้องเอาไว้ด้านหน้าเพราะด้านหน้าเนี่ยมันเป็นทางเข้า แล้วเวลาเราจะปิดประตูรูดซิปอะ มันทำให้แบบ ปิดไม่สนิทพวกแมลงมันเข้าไปได้ผมก็เลยตัดสินใจต่อแค่ท่อลมเย็นเข้านะครับแล้วก็เอาท่อลมร้อนออกนอกเต็นท์ไป คราวนี้ ตัวแอร์เนี่ยไอตัวที่จะต้องรับลมเย็นเนี่ยที่จากในห้องเต็นท์เนี่ย มันไม่สามารถที่จะดูดมาได้แล้วผมก็เลยเปิดด้านข้างออกเพื่อ รับลมนอกเต็นท์คราวนี้มันทำให้อุณหภูมิเนี่ยข้างนอกเนี่ยมันมีความร้อนมากกว่าในเต็นท์ทำให้แอร์มันไม่ตัด คราวนี้มันเกิด condense ครับมันเป็นน้ำหยด น้ำหยดที่ท่อเลย เยอะเลย ตัวเนี้ยถามว่าอนาคตผมจะแก้ไขยังไง ผมจะต้องซื้อตัวหน้าแปลนที่ผมให้ดูไปเมื่อสักครู่ที่เป็นอะคริลิกนะครับเพิ่มอีกหนึ่งตัว เพราะทริปนี้ผมเอามาแค่ตัวเดียว นะผมมีแค่ตัวเดียว ก็ถามว่ามันเย็นไหมมันหนาวมากครับ แต่แค่มันจะเกิด condense น้ำหยด แค่นั้นนะครับคือนั่นคือข้อเสียของการที่ว่าถ้าวางนอกเต็นท์นะมันก็จะเปียก นิดหน่อย ที่ว่ามันมีปัญหาผมเพราะว่ามันเปียกลงเคสไงเคสมันเปียก แต่ถ้าใครไม่มีเคสอะ ท่อแอร์มันเป็นน้ำหยดข้างนอกขึ้น มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะตื่นเช้ามาแล้วก็เช็ดได้ แค่นั้นครับจริงๆมันเป็นข้อเสียแบบที่แบบเล็กน้อยที่มันเป็น condense แค่นั้นเองครับ กับผ้า PU นะ แต่ส่วนสำหรับ canvas เนี่ย ก็คือตอนนี้ยังไม่มี condense อะไรเกิดขึ้นครับ เนื่องจากว่าการระบายของ อากาศในผ้าเนี่ยมันดีกว่า PU PU เนี่ยเขาจะระบายไม่ได้เลย ก็ทำให้ข้างในเย็นจัดข้างนอกร้อนนะครับ มันก็ มีหยดน้ำนิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งเผื่อใครที่ คิดจะซื้อแอร์เนี่ยแต่ยังไม่รู้ว่า ไอตัวปลั๊กพ่วงเนี่ยก็สำคัญนะครับ ผมแนะนำนะครับถ้าอย่างตัว 9000 BTU เนี่ย กำลังไฟอ่ะเขา1,000 วัตต์ขึ้น ให้แนะนำให้ใช้นะให้ดูสายไฟพ่วงของทุกคนนะว่าที่จะใช้กับแอร์เนี่ยมันใช่ 2.5 ไหม ควรจะเป็น 2.5 นะครับ สายไฟใหญ่ เป็นสายไฟเส้นดำแล้วก็เป็นบล็อกยางจะดีที่สุดนะเพราะว่าการที่เราเปิดแอร์ต่อเนื่องมันจะมีความร้อน เผื่อแบบบางลานเนี่ยก็มีแบบ ไฟกระตุกไฟเกินไฟอะไรขึ้นมา ถ้าสายไฟ 1.5 เนี่ยก็ต้องดูสเปคนะครับว่าสามารถรับกำลังวัตต์ได้เท่าไหร่ ถ้าดีๆหน่อยก็รับได้ถึง 3,000 3,600 อย่างเงี้ยก็คือถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ถ้าเพื่อการ safety ของตัวแอร์ด้วยนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นขนาด 2.5 ขึ้นไปจะดีนะครับ ซึ่งตัวนี้รับรองว่า ไม่มีตกนะครับ เพราะหลายๆท่านอาจจะไม่ได้นึกถึงว่า แอร์มันต้องใช้สายไฟขนาดเท่าไหร่นะครับ ตัวเนี้ยเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย เขาก็จะมีกำลังวัตต์บอกอยู่แล้ว แล้วก็เลือกใช้ให้มันตรงตามความต้องการนะครับ ของเครื่องใช้ไฟฟ้าเรา หนึ่งก็คือยืดอายุด้วยนะสองก็คือป้องกันที่แบบ ไฟสายไฟไหม้สายไฟร้อนอะไรพวกนี้ด้วย สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมารีวิวอะไรต่อนะครับ ก็ฝากติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ